ฮัลโหลกับสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านกันด้วยอยู่ผม Killer Kung กันอีกเช่นเคยอยู่กับไมค์ครับนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมสกายวอลนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะครับจากเมื่อกี้เนี่ย โอเค ฮัลโหลเพื่อนว่าไง นายนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล how about you ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเดิน ดูเดินครับพี่ พี่พี่พี่จะเดินไปไหนครับ เอ้ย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 เอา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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยเมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วครับ ปรับห้าร้อย ไปครับ เป็นจังสั้นมันบอดีแป๊บนึงครับ มันยาก รอสักครู่ รอแป๊บนึงครับ ขอได้คลิปเลย โอเคครับก็มันต่อกันเลยนะครับ โอเค ไปเล่นสกายวอลกันเลย เร็ว หนึ่งอ้าวเฮ้ย Holy fuck อ้าว fuck man Oh shit got that อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างสั้นมันวอดี เอาเลยทำไมนายเป็นอย่างเงี้ยกลับล็อบบี้ดีกว่า กลับล็อบบี้เร็วโอเค เป็นอย่างสั้นมันวอดีไปแล้ว สั่งบอซีอะไรเนี่ย แม่งไม่เห็นตามาตาเลือเลย ตังซี่อะไรอีกแล้วนะ ขอสักคลิปเลย โอเคครับก็มาเล่นกันแล้วนะครับ อืม จะฟิก เอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักที โอเค let's go vivo ไปกอง ให้กระจกมาทำพี่อะไรให้ทำฟาร์มเนี่ยเนี่ย โอ้โห เป็นที่สกายวอลที่แบบโคตรไม่ดีเลย เขาบอกโคตรไม่ดี แต่อย่าไปว่าเซิร์ฟเขาเลย เขาทำให้เราเล่นนั่นนะ อือนี่กะว่าจะไม่ให้ลงเลยไหมเนี่ย ทางเนี้ย อืม จังสั้นเอาอะไรมาให้เนี่ย เอาหมดครับทำให้สดชื่นนะ สงสัยให้ทำท็อตมั้ง อีบ้า นี่ตึ๊บตึ๊บ ว้าว god damn it เพชรเก็บไว้ โอ้โหส่งไม่ทำทำดาบได้พอดีเลย เอา ทำหนึ่งเอาอะไรเก็บดีแม็กมาคิวไม่เอา เอานี่เข้ามานี่เก็บไว้ปุ๊บ โอเค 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 ปุ๊บใส่ก่อนปุ๊บยังไม่มีใส่ ใส่ก็ใส่ก็ปุ๊บปุ๊บโอเคใส่ละเรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่ขึ้นไปมีคนมาฆ่าตายแล้วไม่เอานะอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ยติดติด โอเค โอเค โอเคตามไม้ก่อน ตกครับ ตกครับว่าไงครับอ๋อ ตรงแต่ตันไม่ได้ไม่ต้องตัด อู God damn it จะถึงแล้ว What the fuck San เฮ้ย ให้โย จะบวกเหรอนาย นายจะเอาเหรอ นายเรามีธนูนะนาย นายอยากจะมาบวกเหรอ นาย God damn เราไม่มีอะไรเลย เรามีขวานกับหัวใจเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย God damn โอ้โห มาดิมาดิ อ๋ออ๋ออ๋อเกาะกำบังเหรอ กำบังใช่ไหม เอาเอาเหรอบวกเหรอ บวกเหรอนาย นายอย่าคิดสั้นนะ นายจะเอากับเราเหรอ เป็นตักสั้นมันบอดีตักสั้นมันบอดีตายเลย โอ้ย God damn it ตายไปซะจงวัง อืมอืมอืมเดี๋ยวจะกิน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 ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดทเดี๋ยวเดทครับ ป้องกันความตายได้อึดมากกิน จริงจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยครับ ไปกินเองนะ ไปกินเองนะ โอเค โอ้โหไอ้นั่นก็จะเอาให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยคนมาวะ เฮ้ยคนมาวะมีดาบอะโอเค แถมโบะเอ้ยจะก็ fuck you fuck you man แม่งยิงไม่ทันใครมาที่ฆ่าเราอะ เดี๋ยวนะ ดูกันดูกัน อันแน่อันแน่มีไปไปเกาะคนอื่นด้วยนี่ ไอ้สองโอ้โดนบวกกันแล้วโอ้โห ผู้หญิงคนนี้ก็จะบล็อกอย่างเดียวครับ อืม เอ้ย นายอ่ะ โอ้ไม่มีอะไรน่าเล่นกับล็อบบี้ดีกว่า ล็อบบี้ โอเค เอาวะ โอเค สตีฟไปด้วยกันไหมได้ไปบวกกันคราวหน้าไปเร็วเพื่อนไปเร็ว ไปเร็วเพื่อน โอ้ God damn it โอ้ God damn โอเคด่านนี้อะไรวะเนี่ย Holy fuck โอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าขุดอย่าขุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้สองจะทำให้พี่ตกตายซะแล้ว อาจจะก็เออเห็นไหมอันนี้มันระบบดีนะครับ ไม่เหมือนบล็อกแมนเลยนี่แหละมันระบบไม่ค่อยดีขุดข้างล่างได้อะ เอา โอเคเมื่อกี้น้องเขาพูดกันดังมากเลยอะเฮ้ยแตงโม เรื่องกินเอาก่อน เอาไม่ได้หรอ เปิดโอ้ย fuck เอาหมดครับจังหวะนี้เอาหมดครับเขาบอกว่าเอาหมด ถ้ามีเพชรอีกก้อนหนึ่งนะทำดาบเพชรได้เลยนะเนี่ย โอเคไข่มาไข่มา กดแดง อย่าคิดลึกนะครับไข่เนี่ย กดแดงแมจะบวกฝั่งแล้วเปล่าเนาะ ทิ้งกันนี่อ๋ออร่อยมาก มีเพชรไหม โอ้ดิฟักโอ้มีแต่สติ๊ก ให้มาเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้ชิตแมน ถ้ามีลาวานะจะเผาให้หมดเลย อืมใส่แบบนี้เร็วกว่า ชิตแมนไปแล้ว God damn it ไปแล้วครับ จังหวะนี้ อาจจะก็ อ่ะ จังหวะนี้ไปกลางอย่างเดียวฮ่าฮ่าฮ่า เคเคกลางกลางกลางของข้าของข้า โอ้ shit บล็อกหมด what the fuck man โอ้โหถึงไหมวะ โอ้ไม่อยากเสี่ยงว่ะ เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาสติ๊กสติ๊กสติ๊ก โอ้ shit อ้าวเฮ้ยอ้าวโหสายสายเทพเลยครับ โอ้ยเอาว้าวว้าว ไอ้สตีฟแกโดนแน่คราวนี้ ฉันไม่ปล่อยให้แกรอดหรอก ว้าวโอ้โอ้ shit โอ้ shit God dad ตกตาย God dad จะทรมานเลย โอ้ shit โอ้ shit โอ้ออกจากเกมกันได้วะ โอ้แม่งเอ้ย shit เดี๋ยวทรมานเลย L O เอ้ย B B ล็อบบี้ทับล็อบบี้ไปเฮ้ย ทับล็อบบี้ไม่ได้อ๋อได้หลองคิดจะไม่พีทับล็อบบี้แล้วจ้ะ โอ้โห what the fuck man Holy fuck วาร์ปได้ไหมเนี่ยเอ้ยไปด้านนู้นไปด้านนู้น Holy fuck โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย สิบสี่นาที โอ้ย holy fuck โอเค อะไรเนี่ยให้มาดูแมปแล้วเนี่ย เฮ้ยแก เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาล็อบบี้เฮ้ยเออ กอดดาน ไปเล่นอะไรดีแบบไม่โหลดเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยสกายวอลเอ้ยสกายไม่ใช่สวายเวอร์โอ้โห มวยแล้ว แง่เอ้ย บักจำได้แล้วโอ้โหแม่งเข้ามาดี เป็นล้านคนเลยมั้งเนี่ย โอ้ มีฮังเกิลเกมไหมเนี่ย เอ้ยจะเบิบเลย เอ้ยมันเชี่ยวแกเออโอ้ โอ้ คนเล่นบอลด้วยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นี่ไม่รับเล่นบอลไอ้น้องเออ ถีบหน้านี่ นี่ อีสอง ขึ้นไปบัวไม่ได้เลย เอาเกมเลยดีว่า แม่งเอ้ย คิดยากจังเลย Holy fuck the man เฮ้ย Build Battle มีวะ ไม่มี เอาเกมเลยดีวะเบสวอลเออเบสวอลน่าสน แต่นี่มันสิบนาทีแล้วเนี่ยโอ้ยกอดแดน เข้าเบสวอล โอเค แต่คลิปแม่งเลยค่ะ เอ้ยมีกากไม่เล่นเลยใช่ไหมเนี่ยเกิดมาถึงกระเด็นหมดเลยเอ้ย ไอ้สอง
อัดคลิปอยู่ปะ
เอ้ยแม่งเอ้ย Why What the fuck โอ้ก็อดซิลล่าแล้วแก ก็อดแดนเม็ด ใครไปขุดวะเนี่ย เฮ้ยก่อนจะได้เล่นตัดแม่งเอ้ยห้องแม่งไม่เต็ม ห้องแม่งไม่เต็มไม่เล่นอีกด้วย โอ้สกายวอลเกม no peace ไม่เอาเว้ย อืมแม่งมีแต่เกมบ้าๆบอๆ โอ้ย the fuck ไปชมแมปก็เลย ไป บวกเปล่าเนี่ยบวกเปล่า เชื่อเด้อเอ้ย วี พี หนึ่ง วี พี หนึ่งนะ
ทำในกระเป๋าเฮีย
บวกเปล่า
ไม่คิดเลยว่าเขาจะปะ
บวกเปล่าเฮ้ย วี พี หนึ่งนะแม่กดแม่งไง
ไม่รู้เอาไป
โอ้ย
ออกไป
The fuck the man ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย god damn it โอเคครับเลยเป็นว่า part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เลยครับ เออแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเลยเป็นว่า part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ